และซัมเมอร์นี้ก็มีมาอีกรุ่นแล้วครับ กับ combo เมาส์และคีย์บอร์ดแบบไร้สาย บอกเลยครับว่าลายสวยอลังการมาก ห้ามพลาดเลยครับกับ NUBWO NKM หกสี่ห้า คีย์บอร์ด Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ที่มาพร้อมกับเมาส์และคีย์บอร์ดในกล่องเดียวครับ โดย NUBWO NKM หกสี่ห้า เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดแบบปุ่มยาง กดปุ่มเสียงเงียบกริบเลยครับ มีปุ่มครบถึง หนึ่งร้อยสี่ ปุ่ม และไม่เพียงเท่านั้นครับ ตัวของเมาส์เองเขาก็มีเสียงคลิกที่เงียบเช่นกัน ซึ่งตัวคีย์บอร์ดใช้ถ่านขนาด สาม เอ หนึ่ง ก้อน แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยใช้ สอง เอ หนึ่ง ก้อนครับ ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยเขาจะมีตัว ยู เอส บี dongle นะครับสำหรับการรับสัญญาณมาให้ ใช้แค่ตัวเดียวครับ ก็รับสัญญาณทั้งตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเลย ซึ่งตัวเมาส์เนี่ยสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ สาม ระดับ มีตั้งแต่ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ครับ และสัญญาณการเชื่อมต่อนี่ไกลถึง สิบ เมตรเลย ความโดดเด่นอยู่ที่ตัวเมาส์และคีย์บอร์ดครับ คล้ายกับรุ่น NKM หกสี่สาม แต่รุ่นนี้เนี่ยคีย์บอร์ดและเมาส์จะมีความ ergonomic ที่จับใช้งานได้ง่ายกว่า แถมมีการวาง artwork ที่ไม่ได้ตัดส่วนไหนของภาพออกไปเลยครับทำให้ตัวลวดลายต่างๆของคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยมีความคมชัด รายละเอียดจัดเต็ม แถมสวยงามมากครับ ซึ่งทั้ง สิบ แบบที่มีให้เลือกนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันเลยครับ แน่นอนครับว่าถ้าซัมเมอร์นี้อยากได้ combo เมาส์และคีย์บอร์ดใช้งานแบบไร้สายเนี่ย NKM หกสี่ห้า จาก NUBWO ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับด้วยลวดลายตัวคีย์บอร์ดที่มีความสวยงาม ลายคมชัด แถมมีให้เลือกมากถึง สิบ แบบเนี่ยน่าถูกใจหลายคนไม่น้อยเลยครับ หากใครสนใจสินค้ารุ่นนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วครับผมที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศเลย หรือหากใครสะดวกสั่งออนไลน์ก็สามารถสั่งตามช่องทาง Official ของเราได้เลยครับ และฝากติดตามโปรโมชั่นต่างๆที่น่าสนใจจากพวกเราผ่านช่องทางต่างด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ